สวัสดีค่ะ วันนี้ปาจะมาแชร์ประสบการณ์ เทคนิคการใช้พลังดึงดูด ดึงดูดความรักนะคะ อันนี้ประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรงใช้และได้ผลจริง แล้วก็เลยจะมาแบ่งปันประสบการณ์กันนะคะ ก็คงจะมีหลายคนได้ยินคำนี้กันเยอะเนาะเรื่องพลังดึงดูด แล้วก็ปาก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เชื่อในเรื่องของพลังดึงดูด คือเริ่มต้นมาจากการที่ว่าเคยได้อ่านหนังสือ The Secret ซึ่งเป็นของต่างประเทศแล้วก็ในช่วงหนึ่งเนี่ยมีเป็นที่นิยมมากเลย แต่ตอนอ่านน่ะปาก็จะงงๆนิดนึงเพราะว่าเขาไม่ได้อธิบายอะไรเลย เขาแค่บอกว่าผลลัพธ์จากการ จากการคิดหรือการใช้พลังดึงดูดเนี่ยมันทำให้เขาได้ผล แต่เขาไม่ได้อธิบายถึงวิธีทำ จนปาได้อ่านหนังสือชื่อ Top Secret ที่เป็นของคนไทยเนี่ย ค่อนข้างที่อธิบายมีเหตุมีผลแล้วก็ อ่านแล้วเข้าใจชัดเจน แต่ไม่ได้มารีวิวหนังสือนะ มาเล่าให้ฟังว่าเออมันเกิดจุดเริ่มต้นจากตรงนั้นแหละว่าเราอ่านปุ๊บเนี่ยแล้วเราเข้าใจ พอเราเข้าใจเราก็เลยทำตาม ซึ่งหลักของ Top Secret เนี่ยมันก็อิงในเรื่องของศาสนาของพลังดึงดูดเรื่องของสมองเรื่องของพลังจิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะเล่าในเรื่องของว่าทำยังไงทำไมถึงสามารถดึงดูดความรักได้จริง ต้องเท้าความก่อนตรงที่ว่าโดยบุคลิกตัวเองเนี่ยแต่ว่าโลกส่วนตัวสูงอะค่ะไม่ค่อยได้สุงสิงอะไรกับใครมากนักวันๆก็อยู่แต่ในบ้าน แล้วก็ทำงานเสร็จก็กลับบ้านเพื่อนฝูงก็ไม่ค่อยมี ดังนั้นเนี่ยการที่เด็กจะเปิดใจหรือว่าโอกาสที่จะมีแฟนมันค่อนข้างยากเนาะ มันก็เลยกลายว่าอยู่ในป่านนี้ก็ยังไม่มีแฟนแล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ยก็คือเป็นเป็นแฟนคนแรกในชีวิต ต้องอันนี้พูดได้เต็มปากว่าคนแรกในชีวิตจริงๆของสาววัยสามสิบเก้าปี ซึ่งอันนี้เทคนิคนะ อันนี้คือเทคนิคจริงๆเลยที่ทำแล้วได้ผลแต่ว่าใครจะไปทำยังไงเนี่ยปาไม่รู้นะ เพราะว่า ที่แล้วมาเนี่ยที่ปาแชร์ประสบการณ์คือปาแชร์ประสบการณ์ตัวเองแล้วทำได้ผลก็มาแบ่งปันก็มาบอกต่อ อันนี้เข้าเทคนิคแล้วนะ ข้อหนึ่งที่ปาทำเลย หนึ่ง ปาสร้างสเปคก่อนคนที่อยากได้ คนที่อยากได้เป็นยังไง ก็นั่งคิดเอ๊ะจะเอาใครดีจะเอาเป็นแบบไหนที่เป็นสเปคเราแล้วบังเอิญจ้า ไปดูอ่าสหายผู้กอง ทุกคนเคยดูเนาะอ่าสหายผู้กองเนาะหนังเกาหลีลืมชื่อไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นรูปให้เอ่อ พอคราวนี้เราก็มานั่งดูซ้ำสองเฮ้ยบุคลิกของพระเอกอ่ะเฮ้ยมันใช่อ่ะเออมันเท่มันโรแมนติกมันดูอบอุ่น ก็เลย เอารูปของพระเอกคนนี้ มาตัดแปะ มาตัดแปะใส่รูปเราแล้วก็หารูปหารูปคู่เขาอะคือเราดูหนังเราก็ฟินไปแล้วใช่ป่ะมันก็มีแบบสร้างพื้นฐานให้เราแล้วว่าเอ้ยมันเราอยากได้คนลักษณะแบบเนี้ยแล้วก็ไปหารูปอินเทอร์เน็ตที่เขาถ่ายคู่กับนางเอกอะแล้วก็เป็นภาพแบบโรแมนติกสวยๆแล้วเราก็มาตัดต่อจ้ามาตัดต่อใส่หน้าเราเออเพราะเราต้องเห็นภาพไงเห็นภาพว่าเราอะอยู่กับคนรักแล้วแล้วเราก็มีรูปให้เห็นแต่ถ้าเกิดเรามานั่งจินตนาการเองมันไม่ไหว เอารูปเนี่ย มาใส่ในมือถือเวลาเราใช้มือถือเราก็จะเห็นว่ามันเป็นรูปคู่รักความรักอะมันจะเข้ามา มันจะเข้ามาตลอดเราจะรู้สึกถึงความความรักอะเราก็จะเห็นรูปคู่รักแล้วก็เราก็เอารูปคู่อะไปแปะ ไปแปะตรงหัวนอนอ่าพอไปแปะในหัวนอนแล้วก็แปะทั่วบ้านแปะทุกจุดที่มันแบบว่าที่จะที่เรามองเห็นคือทุกมุมก็จะมีรูปอันนี้จินตนาการได้แล้วนะคือเรามองไปตรงไหนเราก็จะเห็นภาพเรากับมีคู่แล้วก็มีแบบรักสวีทหวานแหววอ่าแล้วตื่นเช้ามานะเราต้องรู้สึกนะเราต้องรู้สึกว่าเรามีคนรักพอตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บเราก็ตำแหน่งรูปที่เราแปะมันคือตำแหน่งเดียวกับกับกำแพงที่อยู่ตรงหัวนอนตรงตรงข้างข้างที่นอน ตื่นเช้ามานะเราก็อ่า เห็นหน้าเขาเป็นคนแรกใช่ป่ะ ก็ไปจูบเออไปจูบไปคุยกับเขาที่รัก Good morning ค่ะ Good Good night นะคะก่อนนอนก็ Good night ตอนเช้าก็ Good morning แล้วก็แล้วก็ kiss นิดนึงให้มันรู้สึกเออฟินนิดนึงเออใครหาว่าบ้าก็เอาเหอะเพราะอยู่คนเดียวเสร็จปุ๊บอ่า ตัวช่วยตัวหนึ่งที่เขาบอกว่าเราจะต้องอ่าน อ่านข้อมูลที่เราอยากได้เนี่ยทุกเช้าดังๆเราก็ขี้เกียจอ่านขี้เกียจอ่านคราวนี้ทำไงล่ะ เขียนรายละเอียดมาก่อนเลยจ้า list spec มาก่อนนะอยากได้คนแบบไหนลักษณะแบบไหน นิสัยหน้าตาดีสูงเท่าไหร่หุ่นแบบไหนบุคลิกแบบไหนรูปร่างนิสัยฐานะ อ่าแต่หลักๆนี่จะเน้นเป็นเรื่องของนิสัยรักเราใจดีใจเย็นเอาใจใส่ ดูแลเราได้อ่าเราเจ็บป่วยก็ดูแลเราได้ นะก็ มาท่องใส่บันทึกเสียงในโทรศัพท์อะ แล้วก็มาอ่านบรรยายแต่เอ๊ะเดี๋ยวมันจะไม่อินพอมันจะไม่อินทำไงต่อต้องทำให้มันอิน เพลงนิดนึงต้องมีเพลงเพลงบรรเลงเราก็ไปหาเพลงในอินเทอร์เน็ตมีเยอะ แล้วเราไปเจอเพลงนึงมันเขียนว่าเป็นเพลงหลับลึกด้วยการที่เราคิดรู้อยู่แล้วว่ากรณีแบบเหมือนมันมันเหมือนการสะกดจิตอะว่าช่วงที่เราหลับอะนะ มันจะมีคือจิตเราจะอ่อนเราจะสามารถแบบว่า สะกดจิตอะไรก็ได้ แล้วถ้าเกิดเราหลับลึกเนี่ยมันก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่ถ้าเกิดเราฟัง เราก็เอาเพลงเนี่ยไปตัดต่อ พอบันทึกเสียงแล้วก็บรรยาย บรรยายด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลนะ ไม่ใช่น้ำเสียงโฮกห้างนะ เพราะว่ามันคือความรักอะความรักเราก็ต้องแบบนุ่มนวลนิดนึงอะแล้วก็บรรยายด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล สุดท้ายก็คือเรียบร้อย รูปมาแล้ว มองเห็นภาพ สอง พูดทุกวัน สาม ความรู้สึกมาแล้ว แค่นี้ทำแค่นี้แล้วก็ทำแบบชิวๆไม่ได้แบบซีเรียสอะไร ทุกคืน อ่า ทุกคืนก่อนนอนก็จะมองรูปแล้วก็อ่า good night ค่ะที่รัก แล้วก็เปิดเสียง อ่า ที่เราบันทึกเอาไว้อะเปิดฟังคอเบาๆทุกคืน ไม่ได้คิดอะไรนะ แต่ทำอย่างนั้น ทุกคืนทุกคืน เปิดก็สุดท้ายมันก็หลับอะเกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง อ่า ด้วยความที่ เรารู้สึก เรายังรู้สึกอยากเราอยากเรียนภาษา เราก็คิดว่าเออการเรียนภาษาเนี่ยมันจะต้องมีคู่สนทนาที่เป็นเจ้าของภาษา หรือว่าไปคุยกับชาวต่างชาติ เพราะว่าเกิดเราคุยคนเดียวหรืออ่านหนังสืออย่างเดียวเนี่ยมันน่าจะไม่ได้ผล ก็เลยไปเปิดแอปหาเพื่อนหาแฟน ในแอปแอปหนึ่ง พอเปิดไปปุ๊บแต่โดยนิสัยอะทำอย่างนี้หลายรอบแล้ว แต่ด้วยความที่ไม่ชอบคุยกับใคร คือถ้าเกิดสมัครเข้าไปก็คือจะลบ ประมาณสมัครได้สัก สามสี่ วันก็คือลบทิ้ง สามสี่ วันก็คือลบทิ้ง คนทักมาก็ไม่คุยต่อ เออโรคจิตนิดนึงอะ แต่มันมีอยู่ คือครั้งเนี้ยเราก็ไปเปิดแอปเหมือนเดิม ก็คือกะจะหาเพื่อนคุยภาษาอังกฤษก็ไม่ได้มีอะไร ก็มีคนทักมา เหมือนทุกครั้ง แต่ว่าคนคนนี้ พอเราคุยด้วยอ่ะ เรารู้สึกถึงอะไรบางอย่างอ่ะ เรารู้สึกถึงเขา เขาจริงใจ เขามีความอบอุ่น เขามีความสุภาพ เขามีหลายๆอย่างที่ เออ เราอยากคุยต่อ แล้วก็เขาก็แสดงความจริงใจ หลายๆอย่างกับเรา จนสุดท้ายเนี่ยก็ตกลงคุยกัน คุยกัน อ่า ในขณะที่คุยกันเนี่ย เขาก็แสดงให้เห็นถึงบุคลิกของเขา ซึ่ง มันตรงกับที่เราเขียนทุกอย่างที่เราบรรยายเอาไว้ ถามว่าทุกอย่างไหมมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันเพราะว่าเราเขียนไว้เยอะมาก เราเขียนคุณสมบัติที่เราต้องการเนี่ย อ่า เกือบร้อยข้อ เกือบร้อยข้อเนี่ยตัดทอนมาแล้วเหลือห้าสิบเนี่ยนี่คือก็คือ ที่สุดของของมนุษย์ที่จะได้คนคนนี้มาแล้ว เพราะเราอยากได้อะไรอะเราเขียนไปเลยได้สิ่งที่เราคุยเราสัมผัสได้ว่ามันตรงกับทุกอย่าง สิ่งที่ยืนยันได้ว่ามันมาจากพลังดึงดูดคืออะไรรู้ป่ะ จำรูปได้ไหม รูปอะใช้เป็นพระเอกเกาหลีนะคะ ผู้ชายคนนี้เป็นคนเกาหลีค่ะ เขาเป็นคนเกาหลีเราก็มานั่งนึกเฮ้ย รูปที่ฉันฟังเอ้ยรูปที่ฉันดูเป็นผู้ชายเกาหลีฉันตัดต่อมาแล้วดึงผู้ชายเกาหลีเข้ามา เสร็จ เรามีอาการเจ็บป่วยอยู่ตอนนั้นคือ อ่ายังไม่ได้ทำ ไอ เอฟ ยังไม่รู้จัก ไอ เอฟ ก็รักษาในเรื่องของโรคกระเพาะที่ ที่เป็นอยู่แบบต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษอยู่เรื่องของการกินอาหารตรงเวลาไม่กินอาหารรสจัดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวเองก็มีปัญหาเรื่องปวดหลัง เป็นระยะระยะคือต้องทำโยคะต่อเนื่องแต่ก็ด้วยความขี้เกียจก็ไม่ทำไง อ่าก็ทำบ้างไม่ทำบ้างปวดทีถึงจะทำ เราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากได้คนที่ดูแลเราได้อะ ผู้ชายคนนี้เป็นหมอค่ะ เป็นหมอ เฉพาะทางด้านความเจ็บปวด แล้วก็ ทางวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับโรคกระเพาะ ที่คุยกันคือเขารักษาอาการเจ็บปวดทางเจ็บปวดทางร่างกาย เนาะโดยเฉพาะซึ่งเราปวดหลังอะ เราปวดหลัง แล้วแล้วเราได้หมอเราได้คุยกับหมอที่เป็นเฉพาะทางทางเนี้ย แล้วเรามีอาการ ของโรคกระเพาะที่ต้องดูแลเป็นพิเศษในช่วงนั้นน่ะ แต่กลายว่าหมอคนนี้ เชี่ยวชาญและก็ทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับโรคกระเพาะ จะบอกว่ามันไม่ใช่พลังดึงดูดแล้วมันคืออะไรในเมื่อสิ่งที่ได้มาตรงกับที่เขียนไว้ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเดินทางตัดสินใจมาหาเราที่เมืองไทยเพื่อพบเจอกันเนี่ย ก็ได้เรียนรู้นิสัยใจคอกันแล้วมันกลายว่ามันเป็นสิ่งที่ยืนยันได้มากขึ้นนะว่าสิ่งที่เราผู้ชายคนนี้ที่เราได้มาที่ที่เราได้เจอกันเนี่ย มันมาจากมันมาจากการที่เรา อ่าเห็นนึกภาพสัมผัส ทำความรู้สึก คือมั่นใจมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่ามาจากพลังดึงดูด เพราะว่าเขาเป็นอย่างที่เราคิดเขาเป็นคนสุภาพเป็นคนอารมณ์ดีใจเย็นมีเหตุมีผลดูแล take care เราอย่างดีเราปวดเราเมื่อยอย่างเงี้ยเราบอกเขานิดเดียวอ่ะก็คือนวดให้แล้วอ่ะก็คือมาบำบัดให้แล้วอ่ะ เออ มันคือแบบ โอเคมากเลยอ่ะกับการที่ว่า เราได้ในสิ่งที่ เราไม่ต้องแบบว่าขวนขวายพยายามอะไรขนาดนั้นถึงขนาดที่ต้องมานั่งท่องอ่านตะโกนทุกวันแล้วก็ต้องจินตนาการไปนั่งกินข้าวแล้วก็คิดว่ามีโค้กกินอยู่ด้วยคือมันง่ายมากเลยอ่ะกับการแค่ว่าเราติดภาพที่เป็นภาพคนรักอ่ะภาพที่มีหน้าเราอยู่อ่ะให้เห็นว่าเฮ้ยอารมณ์คนรักมันเป็นแบบไหนอ่ะติดไว้ทั่วบ้านคือมองไหนก็เห็นมองในมือถือก็เห็นแล้วก็ก่อนนอนก็เห็นแล้วก็ฟังในสิ่งที่เราอยากได้ฟังทุกๆวันทุกๆวันเราก็เลยนับดูเฮ้ยเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่มันคือเกิดเมื่อเมษาปีที่แล้วเราเริ่มที่จะฟัง แล้วก็ เขาก็ทักทายมาช่วงของมกรา มันก็แค่แปดเดือนเองแปดเดือนที่เราชิลๆเราไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องนู่นนี่นั่น เพียงแค่แปดเดือนผลลัพธ์มันมันเอาตรงๆว่ามันเกินร้อยจากที่คาดหวังไว้เพราะจริงๆไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะเราแค่รู้สึกว่าเราอยากจะทำอยากจะทำแบบนี้แค่นั้นเองแล้วมันผลลัพธ์มันเกินร้อย ค่ะก็อยากจะสรุปอีกทีหนึ่งก็คือว่า อ่า ขั้นตอนขั้นตอนการทำ ก็คือมันจะต้องรวมก็คือเห็นภาพ รู้สึก แล้วก็ พูดสิ่งนั้นทุกวัน แต่แปลคือเห็นภาพโดยการแปะรูปตัวเองตัดต่อภาพ เนาะให้เห็นในทุกที่ที่เราสามารถเห็นได้รู้สึกโดยการที่ว่าบอกรักเขาทุกเช้าทุกคืนก่อนนอน อ่าแล้วก็ พูดสิ่งนั้นทุกวันโดยการใช้วิธีฟังก่อนนอนให้มันซึมเข้าไปคือช่วงที่มันมันเหมือนการสะกดจิตอ่ะคือช่วงที่เราจะนอนอ่ะกำลังจะหลับอ่ะมันคือเราปล่อยจิตเราไปหมดแล้วอ่ะสมองเราโล่งหมดแล้วอ่ะแล้วเราเหมือนเรา memory อ่ะข้อมูลใหม่เข้ามา memory ข้อมูลใหม่เข้ามามันก็โดนฝังหัวฝังหัวก็เลยดึงสิ่งนี้เข้ามาคือโดยปาปาเชื่อในเรื่องของพลังดึงดูดเนื่องจากว่าปาเชื่อในเรื่องที่ว่าความเชื่อจะทำให้เกิดปาฏิหาริย์ปาท่องไว้เสมอความเชื่อคือจะทำให้เกิดปาฏิหาริย์ถ้าเราเชื่อสิ่งไหนมากๆหรือว่าศรัทธาในสิ่งไหนมากๆสิ่งนั้นจะเกิดพลัง ไม่ว่าจะเป็นว่าเราไปไหว้พระ ที่ไหนก็แล้วแต่หรือว่าที่เขาคุยกันว่าจุดนั้นจุดนี้ศักดิ์สิทธิ์มันก็เนื่องจากว่าคนที่มีความเชื่อในที่ที่เหมือนเหมือนกันเนี่ยไปรวมตัวกันพอไปรวมตัวกันมันก็เกิดพลังบางอย่างมันก็เกิดอานุภาพขึ้นมาพอเราไปกราบไหว้บูชาเราไปไปไหว้ณจุดจุดนั้นเนี่ย มันก็ทำให้เราได้สิ่งนั้นมาจากความเชื่อและความศรัทธา ก็ยังไงก็ลองดูเนาะทดลองทำดูเริ่มต้นจากที่จอดรถก่อนนะคะหลักการง่ายๆเลยเห็นภาพรู้สึกและพูดถึงบ่อยๆนะคะ